วันนี้จะมาแต่งเค้กทันจิโร่ดาบพิฆาตอสูรกันค่ะเบจะใช้เนื้อเค้กขนาด 2 ปอนด์นะคะ บีบครีมสีเขียวให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบนะ ขอแต้มด้วยสีดำอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบเลย วางโมเดลของเราลงไปได้เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะโลโก้กระดาษทานได้ลงไป ใช้หัวแฉกบีบขอบด้านบนค่ะ ปักด้วยป้าย Happy Birthday สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยป้ายต้นไม้ค่ะ ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตนะคะ จะตกแต่งด้วยป๊อกกี้สีเขียวอีกนิดนึงค่ะ แปะลงไปด้านข้างได้เลยนะคะ โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลค่ะ ขอตกแต่งด้วยช็อกโกแลตก้อนหินอีกนิดนึงนะ ใส่ดาบให้เขาค่ะ พิกัดของตกแต่งเบแปะลิงก์ไว้รายละเอียดคลิปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กเนซึโกะดาบพิฆาตอสูรกันค่ะเบจะใช้เนื้อเค้กขนาด 2 ปอนด์นะคะ ตัวนี้จะทำเค้กสีชมพูนะคะ จะแต้มด้วยสีชมพูเข้มอีกหน่อย เสร็จแล้วก็วางโมเดลของเราลงไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ใช้หัวหยักบีบครีมสีชมพูด้านบนค่ะ แปะด้วยโลโก้กระดาษทานได้ ตัวนี้จะตกแต่งด้วยต้นซากุระค่ะ เราก็จะแรปพลาสติกก่อนนะคะ ปักป้าย Happy Birthday สีชมพูค่ะ ตกแต่งด้วยกระดาษผีเสื้อค่ะ ตัวนี้เป็นกระดาษสำหรับตกแต่งเค้กนะ ตกแต่งด้วยดอกไม้น้ำตาลสีชมพู ตกแต่งด้วยขนมสีชมพูอีกหน่อยค่ะ พิกัดของตกแต่งอยู่ที่ด้านบนรายละเอียดคลิปนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย วันนี้จะมาทำเค้กอิโนสุเกะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ตัวเค้กไปจะทำสีฟ้าเข้มนะคะ ก็จะบีบสีฟ้าให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนเบจะบีบด้วยสีน้ำตาล วางตกแต่งด้วยโมเดลอิโนสุเกะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ ตกแต่งด้วยต้นไม้อีกหน่อย ป้าย Happy Birthday ด้านข้างจะตกแต่งด้วยขนมสีเขียว โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ แปะดาวข้างๆอีกหน่อย บีบครีมตกแต่ง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้เบลฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กเซนอิสึดาบพิฆาตอสูรกันค่ะเบได้ใช้เนื้อเค้กเป็นขนาด 1 ปอนด์ ด้านล่างเราจะบีบครีมสีส้ม ส่วนด้านบนเราจะบีบเป็นสีเหลืองไข่นะคะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ต่อไปจะบีบขอบด้วยหัวหยัก เบลจะใช้สีเหลืองกับสีส้มผสมกัน วางโมเดลเซนอิสึลงไป ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ตกแต่งด้วยเยลลี่โทนส้มเหลือง ปักป้าย Happy Birthday แปะโลโก้ด้านหน้า ด้านข้างเราจะวาดลายเสื้อสีขาว วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเสื้อเขาเลย ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลต ตกแต่งด้วยมาการองโทนสีส้มเหลือง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะมาทำเค้กเคียวจูโร่ดาบพิฆาตอสูรเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาด 1 ปอนด์นะคะ จากนั้นก็บีบครีมสีขาวให้ทั่วเลย จากนั้นก็ปาดให้เรียบ ด้านล่างเมย์จะบีบเป็นไฟ จากนั้นก็บีบทับด้วยสีส้ม ใช้ไม้จิ้มฟันเขี่ยให้เป็นลายไฟ ขอบด้านบนจะบีบด้วยสีเหลืองกับสีส้มผสมกัน ตกแต่งด้วยโมเดลเคียวจูโร่ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยขนมเยลลี่ แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตอีกหน่อย ด้านในเบลจะโรยด้วยเม็ดน้ำตาลสีทอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กทามาโยะกับยูชิโร่กันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีม่วงนะคะ ก็จะบีบสีม่วงให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จุดขอบด้านบนและด้านล่างด้วยสีแดง แปะโลโก้กระดาษทานได้ ปักตกแต่งทามาโยะกับยูชิโร่ด้วยกระดาษทานได้ ปักตกแต่งด้วยแมวของทามาโยะ ปักตกแต่งด้วยดอกไม้ด้านหลัง โรยตกแต่งด้วยเม็ดมุกน้ำตาลทานได้ แต่งเพิ่มเติมด้วยดอกไม้อีกหน่อย ขอเติมมาร์ชเมลโล่เข้าไปอีกนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้แม่ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กเกียวเมดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีเขียวนะคะ ก็จะบีบสีเขียวให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างและด้านบนเบลจะจุดด้วยสีแดง วางตกแต่งด้วยโมเดลเกียวเม ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะโลโก้กระดาษทานได้ แปะตกแต่งด้วยอาวุธของเกียวเม ปักป้าย Happy Birthday ปักป้ายสีทองตกแต่งอีกหน่อย จุดครีมตกแต่ง โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เท่มากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้แม่ฝากกดติดตามด้วยนะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กกิยูดาบพิฆาตอสูรกันค่ะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาด 1 ปอนด์นะคะ บีบครีมสีเหลืองให้ทั่วเลย เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบ ด้านล่างเราจะเติมด้วยสีเขียว ใช้ที่ปาดเกลี่ยครีมขึ้นมา เขาก็จะเป็นลายขึ้นๆนะ ด้านบนเราจะบีบด้วยหัวแฉก เบลจะใส่ครีมสีเขียวกับสีเหลืองผสมกัน ตกแต่งด้วยโมเดลกิยู ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะโลโก้ด้านหน้า ตกแต่งมาการอง ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลต ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่งขนมได้ตามใจชอบเลยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กซาเนมิดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ตัวเค้กเบจะทำสีเขียวนะคะ ก็จะบีบครีมสีเขียวไว้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ขอบด้านล่างเบจะบีบด้วยสีเขียวเข้ม จากนั้นใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ขอบด้านบนจะบีบวนด้วยสีเขียวเข้ม วางตกแต่งด้วยโมเดลซาเนมิ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะด้วยโลโก้กระดาษทานได้ ปักตกแต่งด้วยพระจันทร์สีเขียว ปักตกแต่งด้วยพายุอีกหน่อย จุดครีมตกแต่ง ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลทานได้ ตกแต่งด้วยขนมชาเขียว ตกแต่งด้วยเม็ดมุกสีเงินอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เท่มากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้แม่ฝากกดติดตามด้วยนะ มีคนขอเค้กคานาโอะเข้ามา วันนี้ทำให้แล้วนะ ตัวเค้กแม่ใช้เค้กขนาด1 ปอนด์นะ จะบีบครีมสีชมพูอ่อนให้ทั่วเลย จากนั้นก็ปาดให้เรียบ ขอบด้านล่างจะบีบด้วยสีม่วง จากนั้นก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ด้านบนจะบีบขอบด้วยสีม่วง วางตกแต่งด้วยโมเดลคานาโอ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ปักป้าย Happy Birthday ตกแต่ง ตกแต่งด้วยป้ายผีเสื้อ แปะด้วยโลโก้กระดาษทานได้ ตกแต่งด้วยผีเสื้ออีกหน่อย ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่ ตกแต่งด้วยเม็ดมุกทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ถ้าอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กชิโนบุดาบพิฆาตอสูรกันค่ะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาด1ปอนด์2ก้อนนะคะ วันนี้เราจะทำตัวเค้ก3สีค่ะ สีม่วง สีชมพู สีฟ้าค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จากนั้นเราจะใช้ช้อนมากดเป็นลายค่ะ วางโมเดลชิโนบุลงไปค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นก็จุดครีมตกแต่งค่ะ วางของตกแต่งด้วยลูกกลมสีชมพู ปักป้าย Happy Birthday จุดตกแต่งด้านล่างอีกหน่อยค่ะ แปะป้ายชื่อลงไป ตกแต่งด้วยผีเสื้อ ตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลอีกหน่อยค่ะ ขอเติมขนมสีชมพูอีกนิดนึงแล้วกัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย มีหลายคนขอเค้กมิสซิลีเข้ามา วันนี้ทำให้แล้วนะเบลได้ใช้เป็นเนื้อเค้กขนาด1ปอนด์ จะบีบครีมสีเขียวและสีชมพู จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย ด้านบนจะบีบด้วยหัวยาก ใช้เป็นสีเขียวกับสีชมพูผสมกัน ตกแต่งด้วยโมเดลมิสซิลีล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ ตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยเยลลี่ สีเขียวกับสีชมพูเหมือนสีผมของเขาเลย แปะด้วยโลโก้กระดาษทานได้ ตกแต่งด้วยขนมมาการอง ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลต ตกแต่งด้วยมาร์ชเมลโล่อีกหน่อย ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตสีเขียว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะมาแต่งเค้กมูอิจิโร่ดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ตัวเค้กเบลจะทำสีเทาเข้มนะคะ ก็จะบีบสีเทาเข้มให้ทั่วเลย จากนั้นก็ปาดให้เรียบ ด้านล่างเบลจะบีบด้วยสีเขียว คล้ายๆกับสีผมของเขาเลย จากนั้นก็ใช้ที่ปาดค่อยๆเกลี่ยขึ้นมา ขอบด้านบนจะบีบด้วยสีเขียวกับสีเทาผสมกัน วางตกแต่งด้วยโมเดลมูอิจิโร่ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นจะบีบครีมตกแต่งอีกหน่อย แปะตกแต่งด้วยโลโก้กระดาษทานได้ เนื่องจากเขาเป็นเสาหลักหมอกนะคะ ก็จะเพิ่มหมอกให้เขานิดนึง ด้านหลังก็จะปักตกแต่งด้วยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว จะปักหมอกเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย ตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลต ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย วันนี้จะมาแต่งเค้กอุซุยเทนเงินดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ ตัวเค้กไปจะทำสีน้ำตาลอมแดงนะคะ ก็จะบีบครีมให้ทั่วเลย จากนั้นก็ปาดให้เรียบ จะบีบขอบด้วยสีเทาเข้ม บีบด้านบนและด้านล่างเลยนะ แปะโลโก้ด้วยกระดาษทานได้ วางตกแต่งโมเดลเทนเงิน ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ บีบครีมตกแต่งอีกหน่อย ฉากด้านหลังจะปักตกแต่งด้วยพระจันทร์อมแดง ขาดไม่ได้เลย เจ้าหนูแข็งแรง2ตัว เพิ่มความฉูดฉาดแบบสไตล์เขาด้วยขนมสีเขียว ตกแต่งด้วยน้ำตาลทานได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เท่มากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ มีคนขอเค้กโอบาไนเข้ามา วันนี้ทำให้แล้วนะเบลจะใช้เนื้อเค้กขนาด1ปอนด์นะคะ จากนั้นก็จะบีบสีขาวให้ทั่วเลย จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย จะบีบขอบด้วยช็อกโกแลตละลาย จากนั้นก็จะบีบขอบด้านบนด้วยหัวหยักสีขาว วางตกแต่งด้วยโมเดลโอบาไนล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ แปะด้วยกระดาษโลโก้ทานได้ ตกแต่งด้วยป้าย Happy Birthday ตกแต่งด้วยโอริโอ ขอตกแต่งด้วยขนมช็อกโกแลตอีกหน่อย โรยตกแต่งด้วยเม็ดน้ำตาลสีทอง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย ใครอยากให้เบลแต่งเค้กอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้จะชวนมาแต่งเค้กโมเดลดาบพิฆาตอสูรกันค่ะ เบลใช้เนื้อเค้กขนาด1ปอนด์ซ้อนกันนะคะ ตัวเค้กจะบีบด้วยครีมสีฟ้าค่ะ จากนั้นก็ปาดให้เรียบเลย เสร็จแล้วก็จะแต้มด้วยสีน้ำเงินอีกหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดให้เรียบอีกรอบนึงค่ะ ด้านบนเบลจะบีบด้วยหญ้าสีเขียวค่ะ บีบให้เต็มเลยนะคะ ตรงกลางจะแปะด้วยโลโก้ค่ะ ตกแต่งด้วยต้นไผ่นะคะ ตัวนี้จะทำจากน้ำตาลฟองดองทานได้ค่ะ ปักป้ายตกแต่งค่ะ ตกแต่งด้วยโมเดลดาบพิฆาตอสูรค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ บีบหญ้าตกแต่งด้านล่างอีกหน่อยค่ะ ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตก้อนหินค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่งง่ายมากๆเลย